กลับมากันต่อในเบรกที่สองของรายการของเรานะคะช่วงนี้อยู่กับ เอ็น เค นะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะใครที่ป่วยบ่อยมีปัญหาเรื่องเอ้ยเจ็บกระสอบกระแสป่วยบ่อยนะฮะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เรามาเพิ่มยอดขายกันด้วยนะฮะแล้วก็มาช่วยกระตุ้นนะฮะระบบการทำงานของร่างกายของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้เนี่ยนะคะมีทั้งภูคาวนะคะแล้วก็มีตัวเคอร์ซิตินนะคะที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ากลับมาฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงกลับมามีบุคเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีเหมือนเดิมได้นะคะใครที่เป็นโรคเบาหวานความดันนะคะโรคปอดโรครูมาตอยด์เนี่ยก็สามารถที่จะซื้อซื้อรับประทานได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวคุยกับ call center เรานะฮะตรงนี้มันจะมากกว่าในที่เราจะพูดในรายการทีวีด้วยเช่นเดียวกันวันนี้หนึ่งกล่องมีทั้งหมดหกสิบเม็ดนะฮะสามารถทานได้ทั้งเช้าและก็เย็นวันละหนึ่งครั้งนะฮะราคากล่องหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทนะฮะไม่มีโปรใช่ไหม ไม่มีโปรนะฮะอ่ะสนใจสั่งซื้อเบอร์เดิมเลยคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก เอ็น เค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะอ่ามาส่งกำลังใจเชียร์สองสาวจากเวทีมิสแกรนด์นะคะสู่เวทีนานาชาตินะคะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะน้องพิมพ์หรือพิมจิรานะหรือพิมจินะฮะเขาบอกว่านะฮะพิมจิแล้วก็เทียใช่ไหมสองสาวจากเวทีมิสแกรนด์นะคะเป็นตัวแทนสาวไทยในโลกในโลกการประในไปจะไปประกวดนะคะมิสพิมพ์หรือน้องพิมจินะคะ อาจจะได้ไปประกวดมิสโกลบนะคะสองพันยี่สิบสามนะคะที่เมืองติรานานะประเทศอัลเบเนียนะคะยุโรปเลยนะคะส่งข่าวไปยุโรปนะคะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะระหว่างวันที่ห้าถึงสิบแปดพฤศจิกายนรอบตัดสินของวันที่สิบก็จะวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะส่วนน้องอาเทียนี่นะคะก็คือเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะในการประกวด Miss Tourism International อันนี้เหมาะนะคะ Miss Tourism นะคะ International ที่เมืองโกตากี บาลูโอ้โหชื่อยากมากนะฮะรัฐนะคะซาบะซาบะเหรอประเทศมาเลเซียเหรอโอ้แต่แล้วกูอ่านยากพูดง่ายๆไปประกวดที่มาเลจบแค่นั้นค่ะระหว่างสิบเจ็ดสิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดมิพฤศจิกายนนี้รอบตัดสินวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ยังไงก็ฝากเชียร์สองสาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉันไม่ค่อยฉันไม่ค่อยห่วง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 เทียนะฉันห่วงพิมจินะคะเพราะพิมจินี้ยังไม่ได้ตรงกับเวทีอัลเบเนียนะครับเพราะอัลเบเนียมันเป็นยุโรปนะครับมันจะชอบดำๆนะคะอ่ะส่องจริตอีวานนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลประกวดจบไปแล้วนะคะหลายคนก็อาจจะจำไม่ได้ว่ามิสแกรนด์เนี่ยประเทศไหนได้แต่ทุกคนจำได้หมดว่าคนสวมมงวันนั้นเนี่ยมีแค่อีวานชายแท้เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะคะส่องจริตอีวานถ่ายรูปคู่สะบัดแฮนะคะล่าสุดในเพจนางงามก็เอาคลิปวิดีโอนะคะยืนถ่ายรูปคู่กับ เอ็น ดี พม่าคุณผู้ชมนะคะซึ่ง เอ็น ดี พม่าคนนี้หล่อมากเลยนะคุณผู้ชมนะคะเออเออถ่ายรูปคู่กับ เอ็น ดี พม่าคนนี้นะครับซึ่ง เอ็น ดี พม่าเนี่ยเราก็หาได้ใน Twitter นะครับเขามีภาพเยอะมากโดยอีวานได้ก็มีการสะบัดแฮนะคะอ่าแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนตัวเล็กนะคะเออสวยๆนะคะทำให้กระเทยไทยหลงรักแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของอีวานนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะอีวานไม่ใช่กระเทยนะคะหลายคนก็ไปเข้าใจผิดคิดว่าอีวานเป็นกระเทยบ้างล่ะเป็นเก้งบ้างล่ะเป็นแม่บ้างล่ะเป็นคุณแม่เป็นคุณเป็นคุณยายบ้างล่ะมีเมียนะคะเป็นชายแท้มีเมียมีลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาอย่าเข้าใจผิดนะคะกระเทยไม่ใช่เห็นทุกคนกิริยาตุ้งติ้งเหมือนหญิงแล้วจะเป็นเหมือนพวกพวกเราหมดไม่ใช่นะคะเขาเป็นชายแท้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นจริตของผู้ชายคุยกันเฮ้ยเนี่ยเขาคุยกันเรื่องฟุตบอลฟุตบอลนะคะพม่าถามว่าเป็นไงบ้างมึงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยโอเคกูเล่นบอลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยกูก็เตะบอลเนี่ยเออเนี่ยกูชอบเป็นนายทวารอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเขาพูดนะเขาคุยเรื่องฟุตบอลกันนะคะนะแล้วก็พม่าคนนี้หล่อมากนะคะ เอ็น ดี ปีหน้าเนี่ยนะคะที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยหล่อนะคะแต่เสียดายไปนิดหนึ่งนะคะ เล็กไปนิดหนึ่งนะคะเอ้านะคะฮาโลวีนหรือวาเลนไทน์แอปโพสผีสาวนะคะนนกุลเข้ามาคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะคะไม่พลาดร่วมเทศกาลฮาโลวีนแอปทักษะออนโพสภาพนะคะเป็นผีสาวเซ็กซี่นะคะก็เป็นผีเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนลูกสาวฉันหลายคนก็แต่งผีกันหมดเลยบางคนไม่ต้องแต่งก็เหมือนแล้วนะคะแต่ว่าแอปทักษะออนต้องแต่งนิดนึงเพราะเป็นคนสวยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็แต่งเป็นผีสาวนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะนนกุลก็ก็มาคอมเมนต์นะคะอย่ามาหลอกนะครับอืมคนไลค์กันเป็นหมื่นเลยด้านแอปก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกอ้าวนะคะ หลายคนถามนะคะถามพี่เต๋ามาเยอะนะคะว่าคู่นี้คบกันหรือเปล่านะคะจากแหล่งข่าววงในรายงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่า อาจจะอาจจะมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะแต่ไม่กล้าเปิดตัวนะคะเพราะกลัวทัวร์ลงค่ะนะคะ <laughs> แอปนี้ก็ รุ่น สี่กว่าแล้วค่ะนะคะส่วนนนกุลก็ยี่สิบกว่านะคะอืมนะคะก็เป็นคู่ที่น่ารักค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้คู่นี้เปิดตัวกันไวๆนะคะก็ดีค่ะถ้าเขาเป็นความรักกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะดิฉันก็อยากจะมีแฟนน่ารักน่ารักแบบน้องนนกุลด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยมี <laughs> นะคะฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะกระตุ้นการทำงานของระบบคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะเป็นผลิตเขาเรียกเป็นผลิตมาจากธรรมชาตินะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นภูข้าวคอซิตินนะฮะเยอะแยะมากมายรายละเอียดนะฮะรายละเอียดคุณสามารถโทรเข้าหา call center เราได้เลยแล้วสอบถามได้เลยว่าถ้าพี่เป็นเบาหวานความดันหรือโรคต่างๆเนี่ยพี่สามารถจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ได้ไหมตัว เอ็น เค ได้ไหมถ้าทานได้ก็ซื้อเลยราคาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นพรีเมียมนิดนึงเพราะว่าสินค้าตัวนี้เราบรรจงแล้วก็คิดแล้วก็สร้างสรรค์เพราะว่ามันจะมีกลุ่มลูกค้าของเขาอยู่แล้วที่กินอยู่เป็นประจำนะคุณผู้ชมนะฮะ ราคาเนี่ยหนึ่งกล่องมี หกสิบ เม็ดนะคะสามารถทานได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครั้งละ หนึ่ง เม็ดเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อนะฮะแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะเบาหวานความดันถามก่อนถามก่อนโรคอื่นๆถามก่อนว่ากิน เอ็น เค เนี่ยจะสามารถทำให้สุขภาพเรามันจะดีขึ้นได้ไหมนะคะอ่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ